สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับ การขับเจ้าตัว Fortuner สองจุดสี่ Commander นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition ของ รุ่นนี้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ เจ้าตัว Commander เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้าน ห้าแสนห้าพัน บาทนะครับผมสำหรับตัวสีขาวมุกหลังคาดำนะครับ ซึ่งก็อยู่ ในรถ Commander สีขาวมุกหลังคาดำด้วยเนาะนะครับภายในก็เป็นวัสดุเบาะหนังนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็ตัวตกแต่งด้านข้างก็เป็นสีดำนะครับ ตัดแดงนะครับผม คิ้วตกแต่งนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงแบบแดงเลือดหมูนะครับ ก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับ แล้วก็รักษาง่ายนะ เพราะมันสีแดงที่เป็นสีแดงแบบทึบๆหน่อยนะครับ อัตราการเร่งก็ดีครับนะครับ ใครที่ใช้เครื่อง สองจุดสี่ ขับในเมืองเนี่ยผมบอกเลยว่าเหลือๆเลย นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ มาด้วยเกียร์เกียร์นะครับ หก สปีดนะครับผม ซึ่งขับขี่ได้อย่างเขาเรียกว่าสนุกแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีโหมดการขับขี่นะครับ แบบ Eco Mode แล้วก็ Normal Mode มาด้วยนะครับให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดใช้ได้เลยนะครับ ถ้ากดปุ๊บเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนะครับ ขึ้นมาที่จอหน้าปัดของเราได้เลยนะครับอย่างตัวนี้ปรากฏ Eco Mode อยู่นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Eco Mode อยู่นะครับ ถ้าเรากด Power Mode นะครับปุ๊บ ก็จะมีคำว่า Power ขึ้นมาเห็นไหมครับ หน้าปัดก็ดีไซน์สวยครับนะครับ เป็นแบบอนาล็อกเนาะ ซึ่งมาครับมาพร้อมกับจอ เอ็ม ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนตัวกล้องมองรอบคันให้ด้วยนะครับ ระบบ Panoramic View Monitor นะครับ ซึ่งมันดีอย่างที่ว่าสมมติว่าเราเบรกนะครับ แล้วเข้าไปใกล้ๆคันหน้าเนี่ยนะครับ หรือว่าถอยหลังเนี่ยนะครับ หรือเปิดไฟเลี้ยวนะ ตัวระบบ กล้องมองรอบคันเนี่ย ก็จะติดขึ้นมาให้เราเลยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะว่า นี่ครับพอมีความรู้สึกว่าเราต้องเบรกไปใกล้ๆ รถคันอื่นนะครับ ก็จะ มีภาพขึ้นขึ้นมาให้เลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ก็เป็นการเตือนนะครับว่ารถเนี่ยมีการเข้าใกล้หรือยังนะครับ แล้วรัศมีวงเลี้ยวดีครับ น้ำหนักพวงมาลัย ปักว่าดีนะ กำลังดีนะครับ ไม่เบาเกินไปไม่หนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำสูง ช่วงล่างนิ่มครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้ล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ มาเหมือนตัว Legender เลยนะครับ ล้อแม็กของเขา ลายแม็กเดียวกันด้วยนะครับผม แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองดีครับ กระจกมองข้างใหญ่นะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัว กระจกปรับลดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ตัวนี้ เบรกดีครับ เบรกเนี่ยก็คือสัมผัสได้เลยตั้งแต่แรกที่เรากดลงไปเบาๆนะครับ รถก็จะเริ่มหยุดให้เราเลย นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับ แล้วก็มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ควบคุมเครื่องเสียง ควบคุมจอนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีมาพร้อมกับระบบ Cruise Control ด้วย ครับผมก็คือระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ เลี้ยวเบาๆนะครับ แม่นยำดีครับ ขับง่าย อัตราตอบสนองกับคันเร่งก็ อันนี้พักลองช่วงสั้นๆนะครับ ก็ไม่ได้ลองเหยียบว่าเท่าไหร่แต่พุ่งดีครับนี่ครับพุ่งมาก นะครับ อาจจะเป็นเพราะพักอยู่ในโหมด power ด้วยนะครับ เพราะว่าโหมด power เนี่ยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอัตราตอบสนองกับคันเร่งของเราเนี่ย เร็วขึ้นนะครับผม ช่วงล่างนิ่มดีครับ บอกเลยว่านิ่มนะครับ แต่แต่มันก็ไม่นิ่มเท่ารถเก๋งเนาะนะครับ อัตราความแม่นยำพวงมาลัยนะครับ ดีมากนะครับ โดยรวมนะครับ ก็ขับมาระยะเวลาสั้นๆนะครับ ประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีนะครับ ก็ ช่วงล่างโอเคผ่านแน่นอนนะครับ นิ่มนะครับอัตราเร่งดีนะครับ มีโหมดการขับขี่ โหมดสปอร์ต อ้าว ขอโทษครับ โหมด power mode eco mode นะครับ แล้วก็ถ้าเรากดปิดไปเนี่ย ทั้งสองโหมดนะครับ ทั้ง power eco เนี่ยจะเป็น normal mode นะก็คือโหมดปกตินั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ จอก็จะติดตลอดนะครับ เป็นอะไรที่ ดีมากๆ แล้วก็มี ฟังก์ชันไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็ Commander ครับ เป็นรถ เป็นรถที่ ทำมาจำนวนจำกัดนะครับ ใครที่ชอบไฟหน้าดีไซน์ สองจุดสี่ นะครับ แต่อยากได้ล้อแม็กแบบ Legender นะครับ แล้วก็หลังคาดำ ตัว Commander เนี่ย ปักบอกเลยว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ ราคาก็ไม่แรงด้วยครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้รถที่ตกแต่งแบบนี้นะครับ ได้รับวารันตี ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลจาก โตโยต้าไปด้วยเลยนะครับ โอเคครับผมก็มารีวิวการขับสั้นๆนะครับ รถค่อนข้างติดนิดนึงเนาะ ครับ ต้องบอกเลยว่าให้ความรู้สึกที่ดีครับ ช่วงล่างนิ่ม นะครับ แล้วก็ ทัศนวิสัยในการมองดี พวงมาลัยดีนะครับ ความปลอดภัยโอเคเลยครับ ตรงนี้ โอเคครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีมาทดลองขับสั้นๆนะครับ รุ่นไหนอีกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนกับเจ้าตัว Fortuner Commander นะครับผมตัวนี้ สวัสดีครับ